สวัสดีครับ ผมนายอนันต์เป็นไทยแลนด์ ตอนนี้กำลังศึกษาอยู่ที่มหาลัยราชภัฏกำแพงเพชรนะครับ คณะเทคโนโลยีอุตสาหกรรม สาขา วิศวกรรม สมาร์ทกริดและยานยนต์ไฟฟ้านะครับ วันนี้ผมก็จะพูดเรื่องของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ โดยโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ที่ผลิตไฟฟ้าที่นำมาจากแสงอาทิตย์มาเปลี่ยนเป็นกระแสไฟฟ้านะครับ โดยอาศัยเทคโนโลยีโซลาร์เซลล์หรือระบบแปลงพลังงานความร้อนนะครับ ซึ่งก็จะเป็นหนึ่งในระบบไฟฟ้าที่เติบโตอย่างรวดเร็วในทั่วโลก เนื่องจากพลังงานหมุนเวียนที่ไม่มีวันหมด และไม่ก่อให้เกิดมลพิษต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ ความสำคัญของพลังงานทดแทนนะครับ โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะมีความสำคัญ เพราะเป็นแหล่งพลังงานหมุนเวียนที่สะอาดและช่วยลดมลพิษและผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมนะครับ นอกจากนี้ก็ยังช่วยเพิ่มความมั่นคงทางพลังงาน แล้วก็ลดการพึ่งพาเชื้อเพลิงฟอสซิล และสร้างโอกาสทางเศรษฐกิจแสงอาทิตย์ที่มีอยู่ไม่จำกัด ทำให้สามารถผลิตพลังงานได้อย่างยั่งยืนและมั่นคงนะครับ หลักการทำงานของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะเป็นการผลิตไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์ โดยอาศัยหลักการที่เรียกว่า Photovoltaic Effect ซึ่งเป็นกระบวนการที่โฟตอนในแสงอาทิตย์ทำให้อิเล็กตรอนในชั้นอะตอมของวัสดุเซมิคอนดักเตอร์ เช่นซิลิคอน หรือเคลื่อนตัวก่อให้เกิดกระแสไฟฟ้าแบบตรงหรือว่า ดี ซี นั่นเองครับ อุปกรณ์หลักของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์ก็จะมีทั้งหมด ห้า ตัวนะครับ อย่างเช่น หนึ่ง แผงโซลาร์เซลล์ สอง อินเวอร์เตอร์ สาม โครงสร้างติดตั้ง สี่ แบตเตอรี่กักเก็บพลังงาน ห้า สายไฟ และระบบควบคุมนะครับ ประเภทของระบบผลิตไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็จะมีด้วยกัน สาม ระบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง ระบบแบบเชื่อมต่อสายตรง ก็คือ on grid สอง ระบบอิสระ หรือเรียกว่า off grid นั่นเอง และ สาม ระบบไฮบริดที่เป็นการรวมข้อดีของสองระบบไปด้วยกันนะครับ ข้อดีของโรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ ก็คือ หนึ่ง พลังงานสะอาดไม่ปล่อยมลพิษ สอง ลดต้นทุนในระยะยาวนะครับ สาม ไม่ต้องใช้เชื้อเพลิงในการผลิตไฟฟ้า สี่ การซ่อมบำรุงน้อยและระบบทำงานอัตโนมัติ ห้า สามารถติดตั้งได้ในพื้นที่ที่ไม่ได้ใช้ประโยชน์ ข้อจำกัดและก็ข้อเสียนะครับ ก็ไม่สามารถผลิตไฟได้ในช่วงเวลากลางคืนหรือวันที่มีเมฆมาก ต้องใช้พื้นที่ติดตั้งจำนวนมาก ค่าใช้จ่ายสูง แล้วก็อุปกรณ์ค่อนข้างที่จะมีต้นทุนแพงนะครับ อนาคตของพลังงานแสงอาทิตย์นะครับ เทคโนโลยีที่กำลังเติบโตอย่างรวดเร็วนี้ เช่น พวกแผงโซลาร์เซลล์ก็จะมีต้นทุนต่ำและก็ประสิทธิภาพสูงนะครับ แล้วก็จะมีระบบกักเก็บพลังงานที่มีความจุมากทำให้โรงไฟฟ้าพลังงานแสงอาทิตย์สามารถทำงานได้อย่างเสถียรมากขึ้นนะครับ สรุปพลังงานแสงอาทิตย์เป็นแหล่งพลังงานสะอาดและมีศักยภาพสูง การทดแทนพลังงานฟอสซิลในอนาคต โรงพลังงานแสงอาทิตย์จึงมีบทบาทสำคัญต่อการพัฒนาพลังงานอย่างยั่งยืน และช่วยลดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมในระยะยาว ขอบคุณครับ